วันนี้เรามาอยู่เส้นหลังราชภัฏเจ้า และอีกหนึ่งร้านในตำนานของจริงใจ มันโคตรยำ และนี่ก็คือเจ้าของร้าน ซึ่งมันย้ายร้านหนีจริงใจมาเซาะหามา 6 เดือนก่ำลังปะเจ้า วันนี้เลยตะลุยในครัวนางเลยเจ้า ความสะบึ้มของแม่ค้าคือความน่าหมั่นไส้ของลูกค้า และนี่เป๋นสูตรน้ำยำกะเทยบอก ชะนีถามจะใดกะเทยก็บ่ยอมบอก และนี่ใส่พริกใส่มะนาวจุกๆ จะอี้เลยทุกคน คือจริงใจเป๋นคนชอบกิ๋นเผ็ดมาก นางก็เลยแบบจัดเต็มเลยนะจ๊ะ มะนาวนี่คือบีบเป๋นแก่นเป๋นแก่นใส่แบบบ่มีหวง อันนี้คือหอยนางรมราดลงไปตั๋วบึ้มๆ ใสๆ จะอี้เลยทุกคน กลิ่นหอมตี๋ขึ้นฮูดังอะนะ งานดีก่อเจ้า คนยำนะ โอ้ย ป้าครัวน่าฮักเวอร์ ราดไปด้วยหอมแดง และตอนนี้ก็มาเสิร์ฟพร้อมกับความน่าหมั่นไส้ของนมของแม่ก๊าเจ้า เริ่มรำคาญละ ไปกิ๋นกั๋นดีกว่า อันนี้ยำมาม่าทะเลรวม ทะเลรวมบ่มีไก่กา แบบบ่มีลูกจิ๊นแป้งนะเจ้า มีก้ากุ้งกับปลาหมึกตี้ลวกมาแบบกรึบๆ เลย อันนี้ยำไส้กรอก เป๋นแบบหอมพริกหอมมะนาวมากๆ เออ งานดีเจ้า อู้แล้วน้ำลายปุ๊ มาเถิงเมนูเลิศๆ ของจริงใจนี่ ยำหอยนางรมสดเจ้า นี่เลย หอยนางรมตั๋วใสๆ ใหญ่ๆ อี้เลย โดนมะนาวไป หวานเจ้า แล้วแมลงจะอี้อู้ไปใค่หัวไปยิ้มไปนี่บ่มีแล้วเจ้า ต้องน้ำเก๊กฮวย ล้างปากเล็กน้อย วีรกรรมของร้านนี่ก็คือนางย้ายมาจากเจ็ดยอดเจ้า แล้วนางก็ย้ายมาเปลี่ยนจื้อใหม่ อี่ปี้ก็เซาะหาบ่ปะเจ้า เอาจ๋นมาปะกั๋นต๋อนตี้นางมาแจกข้าวกล่อง แล้วเฮาก็มาหันเนี่ย เอ๊ะ อะอะไร ลงข่าวว่าแจกข้าวกล่องน่าคุ้นๆ สรุปแล้วนางย้ายร้านมาอยู่หลัง วค. แต่ก่อนต๋อนโควิดรอบแรกเนี่ย นางเกยโชว์คาบาเร่ในร้าน แล้วลูกค้าต่อแถวกั๋นยาวมากทุกคน ใผตี้จ๋ำนางได้ แวะเวียนมาตี้นี่เนาะ นางย้ายมาอยู่เพแล้ว กรุณาตวยมาเดือดดังตี้นี่เลย